大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับพูดจีนเก่งค่ะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอาคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับอาชีพนะคะ แล้วก็คำถามเกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน เห็นว่าเพื่อนๆนะคะที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัยทำงานแล้วนะคะ แล้วก็น้องๆนักศึกษานะคะ วันนี้ก็เลยเอาคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่อาชีพแรกนะคะ อาชีพแรกก็คือ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ อาชีพนี้นะคะ ก็เป็นอาชีพในฝันของเด็กๆหลายๆคนเลยนะคะ ก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาดูต่อกับอาชีพที่สองนะคะ อาชีพที่สองก็น่าจะเป็นอาชีพที่เด็กๆหลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเหมือนกัน ก็คืออาชีพนี้เลยค่ะ อีเซิง อีเซิง อาชีพนี้ก็คือคุณหมอนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยแอดมินก็เคยอยากจะเป็นหมอนะ แต่ว่าแอดมินกลัวผีมากเลยค่ะ ก็เลยต้องตัดอาชีพหมอออกไปเลยนะคะ ไปต่อกับอาชีพที่สามนะคะ อาชีพที่สามก็หลายคนอยากเป็นนะคะ ก็โดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนาะ ก็คือ กงเฉิง师กงเฉิง师อาชีพนี้ก็คือวิศวกรนั่นเองนะคะ อาชีพถัดมาค่ะ อาชีพที่สี่นะคะ ก็คือ จิ่งฉา จิ่งฉา อาชีพนี้ก็คือตำรวจนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกับอาชีพต่อมานะคะ เป็นอาชีพนักร้องนะคะ ที่เด็กๆสมัยนี้นะคะใฝ่ฝันอยากเป็นนะคะ แล้วก็เด็กไทยสมัยนี้ก็ร้องเพลงกันเก่งด้วยเนาะ อาชีพนี้ก็คือ เกอโฉ เกอโฉ อาชีพนี้ก็คือนักร้องนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นอาชีพของคนที่รักการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเป็นไกด์นะคะ หรือว่ามัคคุเทศก์นะคะ ภาษาจีนนะคะ เราเรียกว่า เต่าโหยว เต่าโหยว โอเคค่ะ แล้วก็อาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือทนายความนั่นเองนะคะ ภาษาจีนก็เรียกว่า 律师律师อันนี้นะคะ ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ คำว่า 律律เนี่ย มันจะออกเสียงคล้ายๆกับสระอูกับสระอีเนี่ยปนๆกันนะคะ ออกอย่างละครึ่งนะคะ 律师ก็คือทนายความนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นอกจากคำศัพท์แล้วนะคะ วันนี้ก็ยังมีคำถามที่เกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นคำถามในเรื่องในแนวๆของคุณทำงานอะไร หรือว่าคุณทำอาชีพอะไร หรือว่าคุณอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ คุณทำงานอะไรเนาะ ภาษาจีนเนี่ยเราก็พูดว่า你做什么工作你做什么工作ก็ประโยคนี้นะคะ เราก็จะแปลว่า คุณทำงานอะไรนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณทำอาชีพอะไรเนาะ โอเคค่ะ มาดูกันที่คำศัพท์นะคะคำว่าจั่วนะคะ จั่วคำนี้แปลว่าทำนั่นเองนะคะ什么什么ก็คืออะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็กงจั่วกงจั่วนี้นะคะ แปลว่างานนั่นเองนะคะ你做什么工作ก็คือคุณทำงานอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนประธานก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะไม่ถามว่าหนีหรืออาจจะถามว่าพ่อของคุณทำงานอะไรนะคะ ก็หนีป้าปะ做什么工作แม่ของคุณทำงานอะไร เราก็เปลี่ยนเป็น你妈妈做什么工作แบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูการตอบคำถามกันบ้างนะคะ การตอบคำถามคุณทำงานอะไร เราก็สามารถพูดได้ว่า ฉันทำงานจุดๆนะคะ ก็คือ我是อย่างเช่น ฉันเนี่ยเป็นครูนะคะ ก็อาจจะบอกว่า我是老师我是老师ก็我是นะคะ แล้วก็ตามด้วยอาชีพที่เราทำได้เลยนะคะ อย่างเช่นอาจจะบอกว่าฉันเป็นหมอ ก็พูดได้ว่า我是医生我是医生แบบนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูคำถามที่ถามถึงเรื่องความอยากกันบ้างนะคะ ว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำงานอะไรนะคะ ก็จริงๆเนี่ยไอ้คำถามแนวนี้นะคะ ก็มีหลายประโยคมากๆเลยนะคะ สามารถพูดได้หลายอย่าง แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างประโยคนี้มาให้เพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประโยคที่ใช้อยู่ทั่วไปเลยก็คือ你想当什么你想当什么ก็ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่าคุณอยากเป็นอะไรนะคะ หรือว่าคุณอยากทำงานอะไรนั่นเองเนาะ ก็วิธีการตอบนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย我想当แล้วก็ตามด้วยอาชีพที่เราอยากเป็นนะคะ我想当ฉันอยากเป็น อยากเป็นอะไรดี อาจจะบอกว่าอยากเป็นเอ่อไกด์นะคะ หรือว่ามัคคุเทศก์ก็พูดได้ว่า我想当导游我想当导游ฉันอยากจะเป็นไกด์นะคะ หรือฉันอยากจะเป็นมัคคุเทศก์หรืออาจจะบอกว่าฉันอยากเป็นนักร้องนะคะ ฉันร้องเพลงเพราะนะ ฉันอยากเป็นนักร้อง ก็我想当歌手我想当歌手แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็วิธีการตอบคำถามก็ง่ายมากๆเลยนะคะ我想当ตามด้วยอาชีพที่เพื่อนๆอยากเป็นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีนี้จะแถมให้อีกนิดนึงค่ะสำหรับประโยคที่เอาไว้ถามนะคะว่าคุณอยากทำงานอะไร คุณอยากเป็นอะไรนะคะ ก็มีวิธีการถามหลายอย่างเนาะ วิธีการตอบเหมือนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ก็คือ我想当แล้วก็ตามด้วยอาชีพได้เลยเนาะ การถามอาจจะถามแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะถามว่า 毕业后你想当什么毕业后你想当什么ก็คือเรียนจบอยากเป็นอะไรนั่นเองนะคะ 毕业ก็คือเรียนจบนะคะ 后ก็คือหลังจากนั่นเองเนาะ 毕业后ก็คือหลังจากที่เรียนจบนะคะ คุณอยากเป็นอะไร หรืออาจจะบอกว่า 毕业后你想做什么工作เรียนจบนะคะ อยากจะทำงานอะไรนั่นเองเนาะ หรืออาจจะถามว่าเอ่อ你长大了想干什么你长大了想干什么ก็คุณอยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณอยากทำงานอะไรเมื่อโตขึ้นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่เอาไว้ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่มักจะเจอกันอยู่บ่อยๆเนาะในเรื่องของอาชีพ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับสาระดีๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。